ท่านครับ คือผมมีเรื่องอยากจะบอกครับ ว่ายังไงล่ะ คือว่าเรือขนน้ำมันทั้งสามลำที่เราจับมาวันก่อนนะครับจำได้ไหมครับ
เออจำได้
คือว่าตอนนี้มันหายไปแล้วครับ
แกว่ายังไงนะ แกทำให้มันหายไปได้ยังไง รีบไปตามกลับมานะ ไม่งั้นงานเข้ากันหมดแน่พวกมึงอะกูด้วย
รีบทำรายงานเลยไหมครับ
ไอ้ห่ามึงจะรอให้พ่อมึงมาแดกหัวหรือไง พวกแกเนี่ยปล่อยให้หายไปได้ยังไง มึงเฝ้าเรือภาษาอะไรปล่อยให้เรือบรรทุกน้ำมันหาย เสียหน้ากูเบิดบักป๊อบ เออ แล้วก็รีบไปตามหาด้วยนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวขายหน้าออกข่าวมาเนี่ยชิบหายกันหมด
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามปิดข่าวให้เงียบๆไว้ครับ
อืม ดีมาก ไปดำเนินการให้เรียบร้อยล่ะ
ท่านครับ พอดีได้รับรายงานว่าจับได้แล้วครับ แต่ทีนี้เรือน้ำมันไม่เหลือแล้วครับ